สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
แม่แหลมนะคะ
And this is Oki.
เรากำลังอยู่ในรายการ
True Crime in Texas.
ค่ะ อันนี้เป็นคลิปที่
21 นะคะ
21 นะคะ แล้วก็คลิปนี้จะเป็นคลิปแรกของปี
อือฮึ
2022 ยังไงแม่แหลมก็ขออวยพรซ้ำอีกทีนะคะ สวัสดีปีใหม่ทุกท่านค่ะ ปีนี้เป็นคลิปแรกของปีนี้ เพราะฉะนั้นความสุขทั้งหลายที่เราได้รับกันมาในช่วงการ เปลี่ยนผ่านมาถึงปีนี้ก็ให้คงอยู่ตลอดไปทั้งปีนะคะ มีแต่มากขึ้นมากขึ้น แล้วก็สั่งสมความสุขกันมากขึ้นเรื่อยๆค่ะ คลิปนี้เราจะมีพิเศษ
อ๋อเริ่มอันนี้
อันนี้เราจะมี2เวอร์ชัน
อือฮึ
คือจะเป็นที่แม่แหลมคุยเป็นภาษาไทย
เหมือนธรรมดา
แล้วก็หลังจากนั้นก็โอกกี้จะ ทำเวอร์ชันภาษาอังกฤษ ซึ่งเขาก็คงจะมี
อือฮึ
คนฟังที่เป็นพวกคนชาวต่างประเทศที่นี่ที่ใช้ภาษาอังกฤษก็จะได้ฟังด้วยนะคะ โอกกี้มีอะไรพิเศษไหมคะวันนี้
No อกทำเจ็บตาอก
<laughs> โอเคค่ะ
<laughs> ก็เลยมองไม่ค่อยเห็น
วันนี้เราจะคุยกันเราจะอยู่ในเท็กซัสนะคะ
<laughs> Yes.
เราจะไปกันที่ Henderson County นะคะ เป็นเมือง ในเท็กซัสนี่แหละ อยู่ห่างจากดัลลัสประมาณสัก 60 ไมล์นะคะ
อือฮึ
เราจะไปที่ Cedar Creek Lake นะคะ
อือฮึ
ตรงนั้นเนี่ยมันจะเป็น lake แล้วก็จะมีเรือสำหรับที่จะไป ตกปลาหรือจะเป็นมี ที่จอดเรือด้วย ก็มีสาวผู้หญิงคนหนึ่ง เธออายุ 44 ปีค่ะ เธอชื่อ Betty Lou Beets เธอก็ไปแจ้งตำรวจบอกว่า
Okay.
สามีเธอเนี่ยหายออกไปจากบ้านนะคะ วันนั้นเป็นวันที่ 6 สิงหาปี 1983 ก็กี่ปีแล้วเอ่ย
เกือบ40 แล้วนี่
เกือบ 40 ปีแล้วนะ 1983 นะคะ เธอก็ไปแจ้งบอกว่าสามีของเธอเนี่ย ชื่อ จิมมี่ ดอนบีทส์ นะคะ
Okay.
ซึ่งเป็นอดีตเป็น captain มาจาก Fire Department ของ Dallas Fire Department คือเป็นพนักงานดับเพลิง หน่วยงานดับเพลิงของดัลลัสเนี่ยเกษียณแล้ว แล้วก็เป็นสามีของเธอเนี่ยหายออกไปจากบ้านออกเพราะว่าเมื่อคืนเนี่ยออกไปเล่นเรือไปเข้าใจว่าจะไปตกปลา แล้วก็หายไปไม่กลับมา
Okay.
เธอก็ไปแจ้งความ นะคะทุกคนก็โอเคก็ต้องรอดูก่อนแหละเพราะว่าบางทีก็อาจจะไปไหนก็ยังไม่หายตัวไปก็อย่างที่ว่า24ชั่วโมงอะไรอย่างเนี้ยนะพอวันรุ่งขึ้นก็เอ๊ะยังไม่กลับมาก็หากันก็เริ่มหากันหน่วยงานทั้งหมดก็รีบ เสาะหากันเพราะว่ายังไม่โชว์ตัวขึ้นมา โดยเฉพาะที่ว่าจิมมี่ดอนเนี่ย เป็นอดีตเป็นพนักงานดับเพลิงนะคะ fireman เนี่ยอยู่ที่ fire department เนี่ยเพราะฉะนั้นเขาก็จะมีคนรู้จักหรือว่ามีลูกน้องเก่ามี เพื่อนร่วมงานเก่าๆมากมายแล้วเขาหาไปทุกคนก็ช่วยกันหาใหญ่เลยหน่วยงานที่เกี่ยวกับ lake กันนั้นนะฮะ ทั้งฝ่ายดำน้ำอะไรต่ออะไรก็หากันอยู่ว่าเรืออาจจะไป ติดอยู่ที่ไหนอะไรมีปัญหาอะไรปรากฏว่า ก็เงียบไม่สามารถจะได้ตัวมาเลยแล้วก็ไม่ได้ข่าวอะไรเลยจนกระทั่งผ่านไป6วัน 6วันก็ปรากฏว่ามีเรือเนี่ยลอยไปอยู่ที่ Redwood Creek Marina นะคะเป็น ที่จอดเรือ
อือฮึ
มีเรือมาแล้วก็ในเรือเนี่ยพอหลังจากที่ตำรวจเห็นเรือมันลอยมาเฉยๆอะนะมันลอยมาเหมือนไม่มีคนบังคับอะตำรวจก็เข้าไปดูก็เพราะว่าไปเจอบัตรที่สำหรับแบบใบอนุญาตตกปลา Fishing License นะคะมีชื่อ
คือกระดาษที่ว่าอยู่
อนุญาตให้ตกปลา
ใช่อ่าฮะ
นะ มีชื่อจิมมี่ดอนบีทส์
อ้าว
ก็สงสัยแล้วว่าเรือคำนี้แล้วก็มี life jacket ที่สำหรับกัน เวลาตกน้ำอะไรนะคะแล้วก็มีอีกอันหนึ่งที่น่าแปลกใจก็คือมียาเนี่ยกระจายอยู่เต็มเรือเลย
อือฮึ อ้าว
ยาอันนั้นคือไนโตรกลีเซอรินซึ่งเป็นยาสำหรับคนที่เป็นโรคหัวใจเขาจะทานกันแล้วก็ไม่เจอตัวนะก็เลยคิดว่าเอ๊ะจิมมี่นี่น่าจะแบบมีปัญหาเรื่องโรคหัวใจและอาจจะตกเรือลงไป ก็ได้เกิดอุบัติเหตุตกลงไปจากเรือแล้วเพราะว่าไอ้แจ็คเก็ตยังอยู่ในเรือไม่ได้ใส่ไปเพราะอาจจะจมน้ำไปหรือว่าอาจจะมีใครช่วยอะไรตำรวจก็ตอนนี้ข่าวนี้ก็ฝ่ายทางตำรวจน้ำเลยก็ตามหากันละก็ไม่เจอหายไปก็ไม่มีข่าวไม่มีร่องรอยเลยหลังจากที่เชิญเบ็ตตี้ลูไปดูเรือเบ็ตตี้ลูเขาก็บอกว่าเนี่ยอันเนี้ยเรือของสามีเขาใช่รวมทั้งหลักฐานอะไรก็รู้ก็เลยรู้สึกว่าอ่ะนี่หายไป
อืม ใช่
ไม่ได้ข่าวอะไรเลยค่ะ ผ่านไปเรื่อยๆแต่เราอย่านึกนะว่าตำรวจเขาเฉยนะเขาไม่เฉยนะ
อือฮะ
ช่วงนี้เขาก็คอยสังเกตความเป็นไปของอะไรๆก็เห็นผิดปกติเพราะว่าหนึ่ง มีโทรศัพท์เข้าไปที่สถานีตำรวจนี่เยอะแยะมากเพราะว่าจิมมี่ดอนนี่เป็นใครๆก็รู้จักเขาอะเพราะเขาเป็นคนที่นั่นแล้วก็เป็น fireman มาใครๆก็รู้จักความเป็นไปของเขาเนี่ยหลายๆคนก็อยากจะติดตามนะคะที่น่าแปลกใจก็คือเบตตี้ลูเนี่ยตอนนี้ยังไม่ ได้บอกว่าเสียชีวิตนะเพียงแต่ว่าหายไปเฉยๆซึ่งอาจจะใครช่วยเหลืออะไรอยู่ตรงไหนยังไม่รู้ยังไม่ได้มีลงความเห็นว่าตายเบตตี้ลูนี่ไปขอเงินและไปขอเงินที่ออฟฟิศของ Fire Department แล้วที่ดัลลัสว่า ขอเงิน pension ของจิมมี่แล้วก็ขอเงินประกันชีวิตของจิมมี่นี่
อ่ะ
ซึ่งเงินประกันชีวิตตอนนั้นก็ประมาณ100,000 เหรียญแล้วก็เงิน pension เงินบำนาญเนี่ยก็ประมาณเดือนละประมาณ 1,200 เหรียญนั่น40 ปีที่แล้วนะคะจำนวนนี้ก็ไม่น้อยแหละ
ก็เยอะนะ
ตำรวจก็สงสัยอีกว่าทำไมสามีก็ยังไม่ได้ตายนะ แล้วก็อีกอันหนึ่งคือเรือเนี่ยหลังจากนั้นก็ขายเลยแล้วก็ขายแบบถูกๆด้วยไม่แพงเลยตำรวจระหว่างนั้นตำรวจก็ได้ข่าวมาตลอดเวลาเลยว่าเอ๊ะทำไมมีคนโทรศัพท์มาให้ข้อมูลมากมายไปหมดว่าการหายตัวไปของจิมมี่เนี่ยมันมีปัญหาแน่ๆมันจะต้องมีเบื้องหลังแน่ๆตำรวจก็สงสัยจนกระทั่งผ่านไป2
อ้าว
ปีเต็ม
ยัง 2 ปีเลยเหรอ
2 ปีนะคะ 2 ปีที่ทุกคนตำรวจเฝ้ามองพฤติการเขาอยู่ซึ่งตอนนี้เบตตี้ลูเขาก็สบายใจแล้วเพราะว่า2 ปีผ่านไปอ่ะ
แล้วเขาได้ตังค์ทุกเดือนแล้วนี่
มันก็ เขาไม่ได้มีปัญหาอะไรที่จะมาเกี่ยวทำมาติดตามเขา ปรากฏว่าตำรวจก็ขอหมายจับได้โดยหาเหตุผลทั้งหลายแหล่เนี่ยไปขอศาลให้ออกหมายจับก็ไปจับว่าสงสัยว่ามีเบื้องหลังกับการหายตัวไปของจิมมี่ก็ไปเชิญตัวเบตตี้ลูมาที่สถานีตำรวจแล้วก็ส่งขอหมายศาลไปค้นที่บ้าน
อืม
บ้านเบตตี้ลูนี่เป็นบ้านเป็นลักษณะเป็น mobile home นะคะ หน้าบ้านเนี่ยจะมีเขาเรียกอะไรฮะ wishing well
Wishing well อย่างเขา
เขาขุดขึ้นมาแล้วมีเป็นอิฐนะฮะล้อมรอบทำเป็น
ทำเป็นเอ็ดนั่นเหรอใช่
กลมๆ แล้วก็มีน้ำ
อือฮึ
fountain อะไรอย่างเงี้ยนะแล้วสำหรับให้โยนเหรียญไปเป็นการอธิษฐานอะไรแบบนั้นเนี่ยที่หน้าบ้านของเบตตี้เนี่ยมี แล้วก็เท่าที่รู้มาเนี่ยคนที่ทำอันนี้ให้เนี่ยก็คือจิมมี่เป็นคนทำให้เพราะเบตตี้เขาบอกเขาอยากได้นะ
อ้าวโอเค
จิมมี่ก็เป็นคนทำให้นะ
โอเค
นะคะก็ดูแล้วเนี่ยไอ้ตรง wishing well เนี่ย มันดูตลกตลกมันดูแปลกๆตำรวจก็เลยขอขุดเจอ sleeping bag ถุงนอนนะคะ ข้างในเป็นศพ
ของจิมมี่
ถูกยิงด้วยปืน 2.38 2 นัดที่หัว ตำรวจก็รู้เลยนี่คือจิมมี่แน่นอน แล้วก็สงสัยอีกตรงหลังบ้านมันมีอิฐกองอยู่เหมือนกับ มันมีสิ่งปกติยังไงก็ไม่รู้อยู่หลังบ้านนะคะ ไปขุดอีกไปเจออีกศพหนึ่ง
Oh, what?
ไปเจออีกศพหนึ่งซึ่งหลังจากส่งไปสำรวจแล้วส่งไป
Okay.
autopsy ไปพิสูจน์หลักฐานแล้วปรากฏว่าศพอันนั้นเนี่ยชื่อดอยส์เวนเบเกอร์เป็นสามีคนที่สี่ อย่าเพิ่งตกใจนะคะ
คนที่สี่ มีกี่คน
จิมมี่ดอนนี่เป็นสามีคนที่ห้า
Oh, wow.
ศ พที่พบอีกศพนั้นเป็นสามีคนที่สี่
Betty Lou.
คนนี้เนี่ยดอยเนี่ยถูก ยิงที่ศีรษะ3นัดโดย.38เหมือนกันแต่หลังจากแม่แหลมเล่ายื่นไปเลยว่าหลังจากพิสูจน์หลักฐานทางกระสุนแล้วเนี่ยสำหรับจิมมี่เนี่ยเขาพบปืนเนี่ยอยู่ในบ้านเบ็ตตี้นะคะ.38อันเนี้ยพบอยู่ในบ้านเบ็ตตี้แล้วปืนเนี่ยกระสุนที่ยิงจิมมี่เนี่ยมาจากปืนอันนี้แต่กระสุนที่ยิงดอยสามีคนที่สี่เนี่ยไม่สามารถพิสูจน์ได้เพราะมันนานแล้วมันไม่มี
Oh, okay.
มันไม่ชัดเจนก็เลยอัยการก็เลยฟ้องแค่จิมมี่คนเดียว
แล้วจิมมี่2 ปีมาแล้วนี่
2 ปี 2ปียังดี
แล้วตอนนี้เราไม่รู้ว่า
แต่ดอยเนี่ยมันหลายปีไง
ใช่
มันหลายปีกว่านั้น
แต่นี่อยู่ที่บ้านเบ็ตตี้ตลอดเขานอนทุกวันทุกคืน
เขา
ศพสองพุ
สองคนอยู่ใต้บ้านเขาอะ
ของคนนี้ก็อยู่อย่างธรรมดาเลย
ทีนี้ เรามารู้จักเบ็ตตี้กันหน่อยดีไหมคะ
Yes.
ค่ะ
<laughs>
เบ็ตตี้นี่เขาเกิด 1937 เกิดที่นอร์ทแคโรไลนามาจากครอบครัวซึ่งค่อนข้างแย่มากๆเลย ครอบครัวที่มีปัญหามากเลยแล้วก็ฐานะก็ไม่ดีแล้วก็ มีทะเลาะเบาะแว้งเป็นครอบครัวที่เขาเรียก dysfunctional family อ่ะแย่มากๆเลยจนกระทั่งอายุ3ขวบเนี่ยเธอป่วยเป็นโรคหัดแล้วทำให้เธอไม่ได้ยิน
Okay.
นะคะหูเธอเนี่ยจะไม่ได้ยิน แล้วก็ผ่านไปวันนั้นอีกอายุ5ขวบเนี่ยเธอถูกล่วงเกินทางเพศ จากพ่อของเธอเองและเพื่อนบ้านและคนรอบข้าง แสดงว่าเธอมีปัญหามาตั้งแต่เด็กพออายุได้12เนี่ยนะคะด้วยความที่เป็นเด็กผู้หญิงเนี่ยอายุ12เนี่ย
อือฮึ
แม่ก็ถูกส่งไปอยู่สถานบำบัดละเพราะฉะนั้นเธอก็อยู่กับพ่อแล้วก็ดูแลน้องๆจนกระทั่งอายุ15สำหรับคนที่มีปัญหากับครอบครัวมาจากครอบครัวที่ไม่ดีเนี่ยเด็กๆเนี่ยมักจะคิดว่าถ้าเมื่อไหร่แต่งงานตัวเองจะได้ออกมาจากจุดนั้น
อ๋อ No.
จะได้มีบ้านของตัวเอง
อือฮึ
พออายุ15เบ็ตตี้แต่งงานค่ะกับผู้ชายที่อายุมากกว่าเธอเป็น10ปีชื่อโรเบิร์ตแบรนสัน คนนี้ก็อย่างที่ว่าพอแต่งงานกันเนี่ย ก็เริ่มต้นเลยโดยการที่ abuse เธอในทุกวิถีทาง ซ้อมมั่งตีมั่งสารพัด อันนี้ที่ทั้งหมดที่พูดมาเนี่ยเกิดจากการที่เบ็ตตี้เนี่ยพยายามจะเล่าชีวิตของตัวให้ทุกคนฟังเพื่อใช้ในการประกอบคดีนะคะ
เขาบอกโอเค โอเค
เราถึงได้เอามาเล่าต่อกันฟังได้ ทีนี้หลังจากที่อยู่กันมาก็มีเรื่องมาตลอด แต่ก็อยู่กันมาได้นานนะ
โอเค
ดีกันตีกันสารพัดที่จะ วุ่นวายอะไรเนี่ย ก็อยู่กันถึง17ปีมีลูกกัน5คน
ห้าคนโอเคนั่นเยอะ
ค่ะ ก็อยู่กันได้ถึง17ปี แต่ตอนเลิกกันเนี่ยนะ ก็เลิกกันแบบก็ไม่มีอะไรเขาเลิกกันไปผู้ชายก็ออกไปจากบ้านเฉยๆ แล้วก็ทิ้งลูก5คนไว้ให้เบ็ตตี้เลี้ยง แล้วเบ็ตตี้นี่ก็ไม่ได้ร่ำเรียนหนังสืออะไรมาก อาชีพที่เธอทำได้ก็คือเป็นเสิร์ฟอาหารกับเป็นแคชเชียร์เท่านั้นที่จะเลี้ยงลูกทั้ง5คน เธอก็มีปัญหาเรื่องเงินเรื่องทองมาตลอด แต่ว่า จากที่เลิกสามีเลิกไปเนี่ยพอไม่ถึงปีเบ็ตตี้ก็แต่งงาน ครั้งที่2นี่สามีชื่อบิลลี่ยอร์กเลน เอาอีกแล้ว ถูกตีถูกทำร้ายอีกแล้วคนนี้หนักกว่า ปีแรกเนี่ยถึงขนาดกับ ตบเบ็ตตี้นี่ นะตบที่จมูกหักเลือดกระเด็นเลยอย่างเงี้ย แล้วก็เบ็ตตี้ก็ไม่ยอมแพ้นะ มีปืนนะ ยิงเลยยิงไปที่ท้องเนี่ย
อ๋อว้าว
ยิงไป2นัดที่ท้อง แต่ว่าคงจะไม่รุนแรงมาก คงจะไม่เข้าไปที่สำคัญเนี่ย ก็ไม่ถึงกับเป็นอะไร แต่ก็พอไปถึงโรงพักไปหาตำรวจ เบ็ตตี้เขาบอกเขาป้องกันตัวเอง เพราะสามีทำร้ายเขาก่อน ตบเขา เลือดออกอะไรทำนองเนี่ย แล้วเขาก็ยิง แต่ว่าเขาก็ดูแลรักษากันอย่างดีอ่ะ เบ็ตตี้ก็ประคบประหงมสามีดูแลกันอย่างดี ก็โอเคกลับมาดีด้วยกันใหม่ แต่งงานกันใหม่เลิกกันไปอีก เลิกกันไปแล้วนะ กลับมาแต่งงานครั้งแรกนี่ปีเดียว แล้วก็เลิกกันไปแป๊บหนึ่ง กลับมาแต่งงานกันอีก คราวนี้ก็อีก ตบตีกันยิงกันอีก เบ็ตตี้นี่ยิงสามีอีกครั้งหนึ่งอีกยิงที่ขา
ยิงกัน สองครั้งเลย
ก็ไปหาตำรวจก็บอกว่าไม่เอาเรื่องอากายเป็นดูแลกันแต่ครั้งนี้ หลังจากกลับมาครั้งนี้อยู่ได้เดือนเดียวก็เลิกกันไป นั่นเป็นสามีคนที่สองนะ สามีคนที่สามเบ็ตตี้นี่อยู่ไม่นานค่ะ ไม่นานแป๊บเดียวเขาก็หาสามีได้ เขาเป็นคนสวยนะ ผมเขาบรอน สามีคนที่สามนี่ชื่อรอนนี่ อยู่ด้วยกันปีเดียว เพราะว่าเขาบอกว่า
ปีเดียว
รอนนี่เนี่ยไปทำกลุ่มกลิ่มกับ ลูกสาวเขาซึ่งเริ่มโตแล้วใช่ไหม
ใช่
แต่ก็อีก เบ็ตตี้นี่ขับรถไล่ชนสามีเลยนะ
อ่า
คนนี้คนที่สามเนี่ยแต่ว่าบังเอิญว่าไม่ได้ถูก เพียงแต่ว่าเขาหลบทัน ก็โอเค แล้วไปก็เลิกกัน ไม่ถึงปีก็เลิกกัน พอมาหลังจากนั้นก็มามีคนที่สี่อีก อย่าลืมว่าตอนที่เขาฆ่าสามีคนที่ห้านี่เขาอายุ44นะ
44เอง
แต่นี่ตอนสามีคนที่สี่เนี่ย อยู่กันก็ไม่ถึง2 ปีหรอก แล้วอยู่ดีๆเบ็ตตี้ก็เหมือนเดิมคือตบตีกันสารพัดนี่เขาก็พูดอยู่แต่ว่าทุกคน abuse เขาหมดเลย แล้วก็คนนี้เนี่ยอยู่ดีๆก็ทิ้งเขาไปเฉยๆ แล้วรถก็ไม่เอาไป ทิ้งเขาไปเฉยๆ ก็เป็นอันว่าเลิกกันไป แล้วเขาก็มาเจอจิมมี่ดอนนี่แหละ ที่คนที่ห้าซึ่งเขา
คนสุดท้ายอ่ะฮะ
คนสุดท้ายซึ่งถูกฝังอยู่ที่ Wishing Well เนี่ยแหละ
โอเค
สามีทั้งหมด5คนเนี่ย ตอนนั้นเนี่ยเบตตี้อายุแค่ 44 นะคะ
ว้าว
ก็เธอก็ผ่านอะไรชีวิตมามากมาย ทีนี้พอตำรวจจับปั๊บ เบตตี้เขาบอกว่าเขาไม่ได้ฆ่าสามีเขานะ เนื่องจากลูกชายเขาคนโตเนี่ยแบรนสันเนี่ย
จากสามีคนแรก
จากสามีคนแรกเนี่ย
โอเค
ลูกชายเนี่ย ตกงานแล้วก็มาอยู่กับเบตตี้
โอเค
แล้วก็ด้วยความที่ไม่ถูกกับจิมมี่ ก็เลยฆ่าจิมมี่ เขาก็เลยช่วยเหลือ ลูกโดยการที่เอาไปฝังเพื่อจะด้วยปกป้องลูก
เบ็ตตี้บอกว่าลูกชายฆ่า
ลูกชายกับลูกสา
สามีคนที่ห้า
วด้วยคนที่ห้าบอกลูกสาวช่วยกันฆ่า แล้วก็สามีคนที่สี่นี่ก็เหมือนกันลูกสาวเนี่ยมีส่วนช่วยในการฆ่าเบ็ตตี้พูดอย่างนี้เนี่ยตำรวจก็สอบไปสอบมา ลูกชายก็บอกไม่ได้แล้วถ้าขืนเป็นอย่างนี้เนี่ย มันไม่ใช่อ่ะเพราะฉะนั้นลูกชายก็เลยสารภาพเลยบอกว่า วันที่เกิดเหตุนะคะคือวันที่6สิงหา1983เนี่ยเบ็ตตี้บอกกับเขาว่า
อือฮึ
ให้ออกไปจากบ้านตอนนั้นเขาอาศัยแม่เขาอยู่เนี่ยให้ออกไปจากบ้านสัก 2-3 ชั่วโมงใช่ได้ไหมเขาจะฆ่าจิมมี่
บอกลูกชายเลยว่าเขาจะฆ่า
บอกเลยว่าจะฆ่าละ
โอ้ว้าวโอเค
ลูกชายเขาก็ออกไปนอกบ้านจริงๆเขาก็ตามนะเขาก็ฟัง แล้วก็พอกลับมาเขาก็เจอ จิมมี่ดอนเนี่ยเสียชีวิตแล้วแล้วก็ช่วยกันเขาก็ช่วยแม่เขาเอาใส่ในถุงsleeping bag เนี่ยนะแล้วก็ถุงนอนเนี่ยแล้วก็เอาไปช่วยกันฝังอยู่ที่ wishing well หน้าบ้านเขาก็ช่วยแม่เขานะ
ว้าวโอเค
แล้ววันรุ่งขึ้นเนี่ยเขาก็ไปที่เรือไปปล่อยเรือออกไปเรือเนี่ยมันจอดอยู่ใช่ไหม
อือฮึ
เขาก็ปล่อยเรือออกไปแล้วก็เอายาเนี่ยโปรยไปในเรือแล้วก็เอาfishing license เนี่ย ทิ้งไปแล้วก็อะไรก็ใส่ของไปในเรือแล้วก็ปล่อยเรือไปแล้วเขาก็ทำเป็นว่าเหมือนไม่มีอะไร ส่วนสามีคนที่สี่เนี่ย ลูกสาวก็มาให้การกับตำรวจว่า ตอนที่แม่เขาเนี่ยฆ่าสามีคนที่สี่เนี่ยก็บอกกับลูกสาวว่า ตอนนั้นสามีคนที่สี่เนี่ย ต้องการที่จะหย่า ต้องการที่จะหย่าเพราะฉะนั้น
โอเค
เขาก็บอกว่าถ้าสมมุติว่าหย่าเขาจะไม่ได้อะไรเลยบ้านที่อยู่เนี่ยนะเป็น mobile home ก็จริงบ้านมันไม่ใหญ่นักหรอก
อือฮึ
แต่ถ้าหากว่าหย่าเนี่ยเขาก็จะต้องออกจากบ้านเพราะบ้านนี่เป็นชื่อของสามีแล้วก็แต่งงานอยู่ด้วยกันไม่ถึงปีเองเขาก็เลยฆ่าสามีคนที่สี่แล้วก็ฝังเอาไว้หลังบ้าน
แล้วก็ไม่สนแล้วเลย
สามีแล้วรถก็ไม่ได้เอาไปไงบอกสามีทิ้งเข้าไปโดยรถก็ไม่เอาเนี่ย
ใช่เขาพูดมาอย่างนั้น ไม่จริงหรอกใช่
ค่ะ ก็เป็นอย่างนี้แหละค่ะเพราะฉะนั้นตำรวจก็โอเคได้ข้อมูลต่างๆเรียบร้อยแล้วลูกสาวกับลูกชายก็ขึ้นให้การกับตำรวจอธิบายทุกอย่างกันเบ็ตตี้ก็ไม่มีโอกาสที่จะปฏิเสธอะไรได้เพราะว่าหลักฐานมันชัดหมดนะคะอยู่หน้าบ้านแล้วกระสุนอะไรต่ออะไรก็ชัดหมดตัดสินนะคะเขาใช้เวลาตัดสินปี85ใช้เวลา2ปีหลังจากนั้นไม่นานนะหลังจากที่ถูกจับได้ไม่นานก็ตัดสิน เบ็ตตี้นี่ถูกตัดสินประหารชีวิตแล้วก็เป็นคนที่สองที่ถูกตัดสินประหารชีวิตแต่ว่ากว่าที่จะประหารหลังจากที่ขึ้นศาลกันแล้วแล้วก็ตัดสินแล้วเนี่ยทางทนายก็ยังจะยื่นกันไปส่งเรื่องไปที่นู่นส่งเรื่องไปที่นี่
อือฮึ
ขอเริ่มใหม่ขอสารพัดที่จะพูดว่าครั้งที่แล้วไม่ได้เอาเรื่องที่เบ็ตตี้ถูกทำร้ายร่างกายมา อธิบายเพราะฉะนั้นขอให้เลื่อนไปขอให้เลื่อนการประหารไปเรื่อยๆหรือไม่ก็ขอให้ยกเลิกการประหารครั้งหลังสุดนะคะส่งเรื่องไปที่ Supreme Court คือ ศาลสูงสุดของอเมริกา
อือฮึ
ให้ขอให้ลดโทษคือหยุดไม่ให้ประหาร แล้วก็ ถึงจะจำคุกตลอดชีวิตก็ยังดีแต่ไม่ให้ประหารนะคะแล้วร้ายที่สุดก็คือส่งเรื่องไปที่ Governor ของเท็กซัส
เท็กซัส
เป็นที่รู้กันนะคะว่า ปกติการประหารชีวิตเนี่ยท้ายที่สุดเนี่ย Governor เนี่ยจะมีสิทธิ์ที่จะหยุดการประหารหรือเปลี่ยนแปลงการประหารได้ถ้าทำเรื่องไปถึงแล้ว Governor ส่งถึงเวลาที่จะประหารก็ถึงจะมีโทรศัพท์แล้วก็รอ
อือฮึ
ฟังเสียงว่าจะมีใครโทรศัพท์มาไหมเป็นที่รู้กันนะคะปรากฏว่าช่วงนั้นเนี่ยจอร์จ W. บุช
อือฮึ
ประธานาธิบดีนะคะของเราซึ่งช่วงนั้นเป็น Governor ช่วงปีนั้นเป็น Governor อยู่และกำลังจะหาเสียงที่จะเป็นแคนดิเดตเป็นตัวแทนของพรรครีพับลิกันเพื่อจะเข้าไปเป็นชิงประธานาธิบดีเพราะฉะนั้นเขาก็คิดว่าบุชคงจะพยายามที่จะสร้างคะแนนโดยการที่จะระงับการประหาร เพราะหลายๆคนก็น่าสงสารน่าเห็นใจตอนที่เธอถูกตัดสินประหาร
อือฮึ
46 จนกระทั่งครั้งหลังสุดกำหนดประหารแล้วเป็นวันที่ 24 กุมภาพันธ์ ปี 2000 ซึ่งเบ็ตตี้นี่อยู่ในเขาเรียก Death Row
Death row อือฮึ
ที่ Mountain View Unit นะคะ ที่เมืองเกตส์วิลล์เนี่ย 14 ปี ที่จะทำเรื่องกันกลับไปกลับมา
ว้าว
ปรากฏว่ากำหนดวันประหารแล้วเดือนกุมภาพันธ์วันที่ 24 ปี 2000 Supreme Court ก็ส่งเรื่องมาว่าไม่รับ deny reject นะคะ
อยู่ต้องไป Death row
อยู่ต้องประหารตามที่ตัดสินมาไม่เปลี่ยนแปลงไม่ให้มีการรื้อฟื้นขึ้นมาได้
ใช่
รวมทั้งจอร์จ W. Bush Governor ก็ตอบมาว่ากว่าที่จะตัดสินกันออกมาได้เนี่ยได้มีการทำงานกันอย่างหนัก ไม่ว่าจะเป็นตำรวจ ไม่ว่าจะเป็นอัยการ ไม่ว่าจะเป็นลูกขุน แล้วทุกอย่างทุกคนเนี่ยได้พิจารณากันมาอย่างดีแล้ว เพราะฉะนั้น จอร์จ W. Bush ก็บอกว่าให้เป็นไปตามกฎหมาย
อือฮึ
เพราะฉะนั้นไม่ให้เปลี่ยนแปลง เพราะฉะนั้นก็คงจะให้ประหารในวันที่ 24 เดือนกุมภาพันธ์แน่นอน โอ้โห วันนั้นก็เป็นไงฮะ ทั้งเมืองฮันส์วิลล์ก็เป็นที่มีแขกเต็มไปหมด มีนักข่าวมาจากอังกฤษ ทั้งเยอรมัน ทั้งฝรั่งเศสนะคะ สถานีวิทยุที่มาจากทุกทั่วโลก เพราะว่าเบตตี้ลูเนี่ยเป็นนักโทษหญิงที่ถูกประหารเป็นคนที่สอง นับตั้งแต่ปี 1976 ซึ่งอเมริกาเนี่ยได้มาทบทวนเกี่ยวกับการประหารชีวิตกันเป็นใน 45 ปี นับตั้งแต่ปี 1976 เนี่ย 45 ปี เบตตี้ลูนี่เป็นคนที่สองของเท็กซัส คนแรกเนี่ยเราเคยพูดกันแล้วนะคะ
อือฮึ
ท่านผู้ฟังเคยฟังแม่แหลมกับโอ๊กกี้คุยกัน อยู่ในคลิปที่ 8 ค่ะ
Carla Faye Tucker.
ค่ะคนนั้นเนี่ยถูกประหารวันที่ 3 เดือนกุมภาพันธ์ 1998 ห่างกัน 2 ปี พอดีพอดี วันที่ประหารเนี่ยปกติการประหารชีวิตเนี่ยจะไม่ทำหลัง 6 โมงเย็น แต่เบตตี้ลูนี่เสียชีวิตเลย ถูกฉีดยาเข้าไปแล้วก็หยุดหายใจตอน 6 โมง 18 นาที ปฏิเสธอาหารมื้อสุดท้ายนะคะ แล้วก็ที่จะเขียนข้อความอะไรเกี่ยวกับก่อนที่จะเสียชีวิตเนี่ย เธอไม่ยอมเขียนหรือให้ข้อความอะไรเลยค่ะ
Okay.
เธอมีลูก 5 คนนะคะ มีหลาน 9 คนและมีเหลน เหลนนี่ great grandson
Oh, okay. I was like, huh?
great granddaughter grandson granddaughter นี่หลานไงลูก ถ้า great grandson granddaughter นี่ก็เป็นเหลน
Oh.
คนไทยเรียกเหลน
โอ้ไม่เคยโอ้ไม่รู้คำนั้นเลย
เราไม่รู้จัก นะคะ 6 คน แล้วเธอตัวเธอเองอายุ 62 การประหารชีวิต ในรัฐเท็กซัสนะคะ จะทำกันที่เมืองฮันส์วิลล์โฆษกของ หน่วยงานนี้ก็ได้บอกว่า โอเค ที่อยู่กับมากันจากทั่วโลกเนี่ยอยู่ก็มาทำหน้าที่ของอยู่เพื่อที่จะ ทำหน้าที่ที่อยู่มา แต่สำหรับเราที่นี่เท็กซัส this is Texas ค่ะ เพราะฉะนั้นเราก็ทำตามกฎหมายของเรา
อือฮึ
คือเราประหารก็โอเคนะคะ หลายๆท่านก็มีความรู้สึกว่า ควรจะสงสารว่าควรจะเห็นใจไหม ไม่ควรจะประหาร เพราะว่าเขาถูกทำร้ายแล้วก็ถูก กดดันกดขี่มาตลอดชีวิตของเขาโดยผู้ชายเนี่ย แต่งงานครั้งแรกครั้งแล้วครั้งเล่า ก็มีแต่เรื่องถูกทำร้ายถูก สารพัดที่จะทำจนกระทั่งสุดท้ายก็คือเลือกเอาคือฆ่า หลายคนก็คิดกันไปคนละอย่างแม่แหลมคิดว่าคุณเลือกที่จะเป็นเองมากกว่า
ครั้ง อืม
คุณเลือกที่จะเป็นเอง
อือฮึ
เพราะว่าคนเราเนี่ยการทำผิดครั้งหนึ่ง หรือการที่เข้าไปอยู่ ในเหตุการณ์ที่มันเลวร้ายครั้งหนึ่งเนี่ย คุณควรจะได้บทเรียนแล้ว แล้วคุณควรจะพิจารณาถอยออกมา หรือว่าพิจารณาที่จะเดินไปอีกทางหนึ่ง แต่ถ้าคุณยังเดินไปซ้ำแล้วซ้ำเล่า ซ้ำแล้วซ้ำเล่าในทิศทางนั้น มันก็ไม่มีวันจบ มันก็จะซ้ำเติมอยู่อย่างนั้นตลอดไป และสุดท้ายเนี่ย คุณก็สร้างความ เลวร้ายขึ้นเรื่อยๆ คือจากคนเริ่มยิงเขาทีละเล็กละน้อย จนกระทั่งฆ่าเขา พอฆ่าเขาแล้วไม่ถูกจับก็ฆ่าอีก เพราะฉะนั้นน่าจะต้องมีการลงโทษละค่ะ นะคะ โอเคนะคะ วันนี้เราก็คุยเรื่องที่ค่อนข้างจะหนักสักหน่อย ก็คุณแม่ก็กับลูกสาวก็ขอบคุณทุกท่านนะคะ ที่ติดตามเราแล้วก็สวัสดีปีใหม่ซ้ำอีกครั้งหนึ่ง
อือฮึ
แล้วก็ขอบคุณสำหรับ subscribe แล้วก็คำวิจารณ์ต่างๆที่ให้กับเรา มีประโยชน์มากค่ะ เราได้พัฒนาทุกอย่างเลย เท่าที่เรารู้สึกว่าตรงนี้มันบกพร่องเราก็พยายามนะคะ อันนี้จะเป็นภาษาไทยแล้วก็อีกสัก2ชั่วโมงนะลูก
อือฮึ
ก็จะเป็น English version ออกมาลองฟังดูนะคะ ถ้ามีประโยชน์หรือไม่มีประโยชน์อะไรท่านก็ ให้ความเห็นเข้ามาแล้วเราจะได้พยายามปรับปรุงหรือว่าแก้ไข แล้วก็โอ๊กกี้ก็พร้อมที่จะ
<laughs>
follow ตามนะคะแล้วก็แม่แหลมก็มาด้วยล่ะค่ะ
อ่าฮะ I'm nervous.
แม่แหลมก็จะพยายามพูดภาษาอังกฤษด้วย
เมื่อหลามก็คุยกับโอ๊กอันภาษาอังกฤษนะ
เหมือนเดิมนะคะ เรื่องเดิมเป็นท่านก็จะฟัง2ครั้ง
อ่าฮะ
ครั้งหนึ่งจะเป็นภาษาอังกฤษแล้วก็ถ้า ฟังภาษาไทยแล้วก็มาฟังภาษาอังกฤษ
อือฮึ
แล้วก็บางทีอาจจะยื่นให้กับน้องๆที่อยากเรียนภาษาอังกฤษฟังนะคะ ขอบคุณมากนะคะ
Thank you.
สำหรับวันนี้ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ Bye.
บาย